อากาศในโรงงานอวลด้วยกลิ่นน้ำหอมฟุ้งของแอน กลิ่นวานิลาอ่อนๆ ผสมกับความหอมสะอาดของสบู่อาบน้ำเฉพาะตัวของเธอ ทำให้ใครๆที่เดินผ่านไปมาต้องเหลียวมอง น้องแอนนี่มันนางฟ้าจริงๆนะแก ผิวก็ดีดี ตัวก็หอมชื่นใจ เสียงซุบซิบของป้าติ๋มดังขึ้นเมื่อแอนเดินผ่านไปหยิบงาน แอนยิ้มบางๆตอบกลับไป รู้สึกเหมือนกำลังสวมหน้ากากอันสวยงามที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างประณีต เธอคือสาวโรงงานผู้เป็นที่รักของทุกคน ด้วยบุคลิกร่าเริง ยิ้มเก่ง และความใส่ใจในรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมที่เป๊กตลอด หรือแม้แต่ผิวกายที่ขาวผ่องไร้ที่ติ ยิ่งได้กลิ่นหอมเฉพาะตัวของแอน ทุกคนก็ยิ่งเทใจให้เธอหมดหน้าตัก แอน วันนี้เลิกงานไปดูหนังกันไหม เสียงทุ้มอบอุ่นของวินดังขึ้น วินเดินเข้ามาใกล้แอนพร้อมรอยยิ้มกรุ้มกลิ่ม แอนใจเต้นระรัว วินคือแฟนหนุ่มของเธอ เป็นหนุ่มหล่อ โปรไฟล์ดี มีหน้าที่การงานมั่นคง แถมยังโคตร take care เขาหลงใหลในตัวแอนราวกับว่าเธอคือของขวัญจากสวรรค์ ได้สิคะวิน แอนว่างพอดีเลย แอนตอบกลับไป พยายามรักษารอยยิ้มบนใบหน้าไม่ให้ผิดเพี้ยนไปจากเดิม วินยิ้มกว้าง ก่อนจะเอื้อมมือมาจับมือแอนเบาๆ ตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะแอน หอมจนอยากฟัดให้ช้ำ คำพูดหยอกเย้าของวินทำให้แก้มแอนร้อนผ่าว แต่ในใจกลับนวงนวง เพราะรู้ดีว่ากลิ่นหอมนี้ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพลวงตาที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างประณีต หลังจากเลิกงาน วินไปส่งแอนที่หน้าหอพักตามเคย แอน วันนี้ให้วินขึ้นไปส่งถึงห้องเลยไหม ขนมนี่ก็หนักนะ วินพูดพลางชูกล่องขนมเค้กที่เพิ่งซื้อมาให้แอน แอนรีบส่ายหน้าปฏิเสธทันควัน ไม่ต้องหรอกค่ะวิน แอนยกขึ้นเองได้ แค่นี้สบายมาก แอนยิ้มหวาน วินกลับไปพักเถอะค่ะ แอนเกรงใจ วินมองแอนด้วยสายตาไม่เข้าใจนัก แต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรมาก ได้ครับแอน พรุ่งนี้เจอกันนะ คิดถึงแย่เลย วินโบกมือลา แอนรอจนรถของวินลับสายตาไป เธอถึงได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆ จางหายไป แทนที่ด้วยแววตาเหนื่อยหน่ายและกังวล วินไม่เคยได้ขึ้นไปบนห้องของแอนเลยสักครั้ง ไม่ว่าด้วยข้ออ้างไหน แอนจะหาทางปฏิเสธทุกครั้งไป ไม่ใช่แค่วินหรอก ใครๆก็ตามที่คิดจะมาเยี่ยมห้องของแอน ต้องพบกับข้ออ้างสารพัด เพราะห้องพักของเธอ มันคือฝันร้ายดีนี่เอง
เมื่อก้าวเท้าเข้ามาในห้อง กลิ่นหอมสะอาดที่ติดตัวแอนมาตลอดวัน ก็ถูกกลืนหายไปในทันที กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นขยะเน่าเสีย และเศษอาหารที่หมักหมมอยู่หลายวันตีเข้าจมูกอย่างแรง เสื้อผ้าที่ใช้แล้วกองพะเนินอยู่กลางห้อง จานชามที่ไม่ได้ล้างมาเป็นอาทิตย์ วางเกลื่อนกลาดจนมดขึ้นยั้วเยี้ย เศษขนมซองพลาสติก ถูกโยนทิ้งไปทั่วพื้นจนไม่มีช่องว่างให้เดิน ห้องน้ำไม่ต้องพูดถึง สกปรกจนไม่น่าเข้าใกล้ <sighs> แอนถอนหายใจอีกครั้ง เธอทรุดตัวลงนั่งบนกองเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซัก สายตาเหม่อลอยมองไปยังขยะที่กองสุมอยู่ตรงหน้า นี่มันชีวิตอะไรวะเนี่ย เธอพึมพำกับตัวเอง ตลอดหลายเดือนที่คบกับวิน วินแสดงออกอย่างชัดเจนว่าจริงจังกับแอนมาก เขามักจะพูดถึงอนาคตที่ทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวด้วยกัน ยิ่งวินจริงจังมากเท่าไหร่ ความกดดันก็ยิ่งถาโถมเข้ามาใส่แอนมากขึ้นเท่านั้น เธอรู้ดีว่าสักวันความจริงต้องถูกเปิดเผย และเมื่อวันนั้นมาถึง เธอจะเสียทุกอย่างไป วินจะรับได้ไหม เพื่อนร่วมงานจะมองเธอเป็นตัวประหลาดหรือเปล่า คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของแอนตลอดเวลา คืนนั้น แอนนอนไม่หลับ เธอพลิกตัวไปมาบนฟูกที่นอนที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคราบสกปรก เสียงจักจั่นเรไรดังระงมอยู่นอกหน้าต่าง เหมือนจะเยาะเย้ยชีวิตสองหน้าที่เธอเป็นอยู่ แอนหลับตาลง พยายามขับไล่ภาพความสกปรกโสโครกออกไปจากหัว แต่ก็ทำไม่ได้ เธอยิ่งกดดันตัวเองมากขึ้นทุกวัน และรู้ดีว่านี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังนับถอยหลังรอวันปะทุ
แอน นี่วินว่างตอนเย็นนะ ไปเที่ยวหัวหินกันไหม พักสักคืนก็ได้ เสียงวินเจ้แจ้วผ่านโทรศัพท์ แอนสะดุ้งเฮือก มือที่กำลังปอกผลไม้แทบจะหลุด รอยยิ้มที่เคยประดับบนใบหน้าตอนอยู่กับวิน หายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง โอ้ยวินขา แอนว่าไม่ดีกว่าค่ะ ช่วงนี้แอนปวดท้องเมนหนักมากเลยค่ะ กลัวไปแล้วจะหมดสนุก วินเงียบไปพักหนึ่ง เป็นอีกแล้วเหรอครับเนี่ย แอนเป็นเมนถี่กว่าคนอื่นหรือเปล่า ไปหาหมอดีไหม น้ำเสียงเขายังคงเป็นห่วง แต่แอนจับได้ถึงแววสงสัยเจืออยู่ในนั้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะวิน พักผ่อนเดี๋ยวก็หาย แอนเป็นแบบนี้ประจำแหละ เธอรีบตัดบท ไว้หายดีแล้วค่อยไปกันนะคะ แอนอยากไปกับวินจะตาย วางสายจากวิน แอนถอนหายใจยาวเหยียด เธอโกหกอีกแล้ว และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ข้ออ้างเรื่องเมน เรื่องงานด่วน หรือแม้แต่เรื่องปวดหัวตุ๊บๆ ถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อหลีกเลี่ยงการค้างคืน หรือการที่วินจะมาส่งถึงห้อง เธอรู้ว่าวินเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเหล่านี้แล้ว สายตาที่เขามองเธอเริ่มมีความเคลือบแคลงสงสัยมากขึ้นทุกที เมื่อวานนี้ วินยังอุตส่าห์ซื้อน้ำหอมยี่ห้อดังมาให้แอนเป็นของขวัญ นี่ไงครับ แอนบอกว่าชอบกลิ่นนี้ไม่ใช่เหรอ วินซื้อมาให้เลยนะ จะได้ตัวหอมๆฟุ้งๆ เหมือนนางฟ้าตลอดเวลา แอนรับขวดน้ำหอมมาด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดีปนกันไปหมด กลิ่นหอมจากขวดน้ำหอม กลบเกลื่อนกลิ่นอับจากเสื้อผ้าที่เธอใส่มาทั้งวันได้ชั่วคราวลาก แต่มันก็เหมือนผงขาวที่แค่โรยปิดบังความเน่าเฟะข้างใต้เท่านั้น แอน แกเป็นอะไรวะ ช่วงนี้ดูซึมๆนะ ดาวเพื่อนสนิทของแอนเอ่ยปากทัก เมื่อแอนนั่งเหม่อระหว่างพักกลางวัน วินทำอะไรให้ไม่สบายใจหรือเปล่า แอนส่ายหน้า เปล่าหรอกดาว แค่ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆหน่อย เธอพยายามบ่ายเบี่ยง ไม่อยากให้ดาวรู้ความลับของเธอ ดาวเป็นคนซื่อๆและจริงใจ ถ้าดาวรู้ว่าเพื่อนสนิทอย่างเธอสกปรกแค่ไหน แอนไม่กล้าคิดเลยว่า ดาวจะมองเธอด้วยสายตาแบบไหน
แต่ความจริงคือความลับที่แอนปกปิดมันไว้ เริ่มส่งสัญญาณอันตราย เศษอาหารที่ทิ้งไว้ในซิงค์เริ่มบูดเน่าจนส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง เศษผมที่ไม่ได้เก็บกวาดมานาน พันกันอยู่บนพื้นห้องเป็นหย่อมๆ แอนพยายามจะทำความสะอาดนะ แต่พอเริ่มลงมือก็รู้สึกท้อแท้ไปหมด มันเยอะเกินไป เยอะจนเธอไม่รู้จะเริ่มตรงไหน และสุดท้ายก็จบลงที่การปล่อยให้มันกองอยู่แบบนั้น คืนหนึ่ง วินโทรมาหาแอนตอนดึก แอนครับ พรุ่งนี้วินไปรับที่หอได้ไหม วินอยากพาไปกินข้าวเช้าข้างนอก แอนหน้าซีดเผือด โอ้ย วินขา อย่าเลยค่ะ แอนต้องตื่นเช้าไปทำธุระแต่เช้าตรู่เลยค่ะ กลัวจะรบกวนวิน เธอโกหกคำโตอีกครั้ง ธุระอะไรเหรอแอน ทำไมต้องแต่เช้าตรู่ขนาดนั้น วินถามด้วยน้ำเสียงสงสัย แอนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจับผิด เธอพยายามนึกหาข้ออ้างที่ฟังดูเป็นไปได้มากที่สุด ก็ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ บัตรเก่าแอนหาย แอนแทบจะกระอักเลือดออกมากับคำโกหกของตัวเอง บัตรประชาชนหายเหรอ ทำไมไม่บอกวินล่ะ เดี๋ยววินพาไปทำก็ได้ ไม่เห็นต้องไปคนเดียวแต่เช้าเลย วินพูดด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกว่าไม่เชื่อตำร้อย แอนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น เธอรู้ว่ารอยร้าวเล็กๆ เหล่านี้กำลังจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และเธอไม่รู้เลยว่าจะรักษามันไว้ได้อีกนานแค่ไหน เธอต้องรักษาสภาพภายนอกที่สมบูรณ์แบบนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อไม่ให้วินรู้ความจริงอันน่ารังเกียจที่เธอเก็บซ่อนไว้ภายในห้องสี่เหลี่ยมนี้
น้องแอนคะ เจ๊ขอคุยด้วยหน่อย เสียงเจ๊สมศรีเจ้าของหอพัก ดังขึ้นที่หน้าประตูห้องแอน แอนสะดุ้งโหยง หัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เธอเปิดประตูออกไปช้าๆ พยายามรวบรวมสติและรอยยิ้มอันเป็นเอกลักษณ์ มีอะไรหรือเปล่าคะเจ๊ แอนถามด้วยน้ำเสียงปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สายตาของเธอลอบมองเจ๊สมศรีอย่างระแวง คือเจ๊อยากจะบอกว่าช่วงนี้ห้องแอนมีกลิ่นแปลกๆนะคะน้อง แอนได้กลิ่นไหมคะ กลิ่นมันค่อนข้างแรงเลยนะ บางทีอาจจะเป็นกลิ่นท่อหรือเปล่า ลองทำความสะอาดห้องน้ำดูนะคะ เจ๊เป็นห่วงกลัวคนเช่าห้องข้างๆเขาจะบ่นเอา แอนหน้าซีดเผือด เธอกัดปากตัวเองแน่น จริงเหรอคะเจ๊ แอนไม่เห็นจะได้กลิ่นเลย สงสัยจมูกไม่ค่อยดีมั้งคะ เธอแกล้งหัวเราะแห้งๆ เดี๋ยวแอนจะรีบไปดูนะคะเจ๊ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เป็นห่วง เจ๊สมศรีมองแอนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ งั้นเจ๊ไปก่อนนะ ยังไงก็ลองดูดีๆนะคะ เจ๊สมศรีเดินจากไป แต่สายตาที่มองมายังห้องของแอนยังคงเต็มไปด้วยคำถาม แอนรีบปิดประตูห้องทันทีที่เจ๊สมศรีเดินหลับตาไป เธอพิงประตูพยายามหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นเหม็นอับในห้องมันชัดเจนจนเธอแทบจะสำลัก เธอไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับกับตัวเองว่ากลิ่นนั้นมันมาจากห้องของเธอเอง ชิบหายแล้วไง แอนสบถเบาๆ เจ๊สมศรีเริ่มสงสัยแล้ว เธอรีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างห้องเพื่อระบายอากาศ แต่กลิ่นก็ยังคงอับอุ่นอยู่รอบตัว คืนนั้น แอนหยิบถุงขยะมาสองสามถุง แล้วเริ่มกวาดเศษซากความสกปรกที่อยู่ใกล้ๆมือ เธอรวบรวมขวดน้ำพลาสติกเปล่าๆ ซองขนม และกระดาษทิชชู่เปื้อนๆ ยัดใส่ถุงดำอย่างลวกๆ แต่แค่เศษขยะที่เห็นตรงหน้าก็กองเป็นภูเขาแล้ว เธอทำไปได้ไม่นานก็รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ พอแค่นี้ก่อนละกัน แอนโยนถุงขยะทิ้งไว้ข้างประตูห้องน้ำ แล้วก็เดินไปล้มตัวลงนอนบนฟูกที่ไม่ได้ปูผ้าปูที่นอนมานานแรมเดือน เช้าวันต่อมา แอนพยายามแต่งตัวให้สวยที่สุด ฉีดน้ำหอมพรมไปทั่วตัวให้มากกว่าปกติ เพื่อกลบเกลื่อนกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เธอรู้สึกว่ามันติดตัวเธอไปทุกที่ เธอแกล้งทำเป็นว่าเมื่อคืนเธอได้ทำความสะอาดห้องแล้ว ตอนเจอเจ๊สมศรี เจ๊สมศรีมองแอนด้วยสายตาจับผิด น้องแอนคงจัดการแล้วสินะกลิ่นถึงได้หายไป เจ๊สมศรีพึมพำกับตัวเอง แต่แอนรู้ดีว่ามันเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้น เธอรู้ว่าถ้าไม่รีบจัดการอะไรสักอย่าง กลิ่นปริศนานี้จะต้องนำไปสู่ความลับที่เธอปกปิดไว้ และเมื่อความลับถูกเปิดเผย ชีวิตที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม จะต้องพังทลายลงในพริบตา
เสียงน้ำที่ไหลเอ่อล้นจากห้องน้ำตอนตี 3ปลุกแอนให้ตื่นขึ้นมาอย่างตกใจ ดวงตาที่ยังงัวเงียเบิกกว้าง เมื่อเห็นน้ำโสโครกสีดำคล้ำ ผสมเศษคราบสกปรก ไหลนองเต็มพื้นห้องน้ำ กรีด แอนกรีดร้องลั่น เธอรีบวิ่งเข้าไปดูในห้องน้ำ ภาพที่เห็นทำให้เธอแทบเป็นลม โถส้วมตันสนิท น้ำเอ่อล้นออกมาจนพื้นห้องน้ำกลายเป็นหนองน้ำสีดำ กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงจนแสบจมูก เศษผม เศษสบู่ เศษทิชชู่ และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ลอยปะปนอยู่เต็มไปหมด นี่คือผลพวงของการละเลยไม่ทำความสะอาดห้องน้ำมานานแรมเดือน ท่อระบายน้ำอุดตันอย่างรุนแรง จนไม่สามารถระบายอะไรลงไปได้อีกแล้ว แอนพยายามใช้ไม้ปั๊มส้วมที่เธอไม่เคยคิดจะจับมานานแสนนาน พยายามดันน้ำให้ไหลลงไป แต่ยิ่งปั๊ม น้ำก็ยิ่งเอ่อล้นขึ้นมา เศษสกปรกยิ่งกระจายไปทั่วห้องน้ำ แอนรู้สึกสิ้นหวังและขยะแขยงตัวเอง เธออยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ ทำไงดีวะเนี่ย แอนพึมพำอย่างตื่นตระหนก เธอโทรศัพท์หาวินทันที แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าวินจะรู้ความลับของเธอไม่ได้เด็ดขาด เธอไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องโทรหาเจ๊สมศรี เจ๊สมศรีคะ ช่วยแอนด้วยคะ ห้องน้ำแอนน้ำท่วมคะ แอนพูดเสียงสั่นเครือปนอซื่น ไม่นานนัก เจ๊สมศรีก็มาถึงหน้าห้องแอนพร้อมสีหน้ากังวล เกิดอะไรขึ้นน้องแอน ทำไมน้ำท่วมได้ เมื่อประตูห้องเปิดออก เจ๊สมศรีถึงกับผงะ กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแสบจมูก พุ่งเข้าปะทะหน้าจนเธอต้องยกมือขึ้นปิดจมูก สายตาของเจ๊สมศรีกวาดมองไปทั่วห้อง และเธอต้องเบิกตากว้าง เมื่อเห็นสภาพห้องของแอนที่ไม่ต่างอะไรจากกองขยะขนาดใหญ่ เสื้อผ้าสกปรกกองสูงเป็นภูเขา จานชามที่ไม่ล้างวางเกลื่อนกลาด เศษอาหารแห้งกลางตามพื้น และขยะนานาชนิดที่กองสุมอยู่ทุกมุมห้อง โอ้ตายตาย นี่มันอะไรกันน้องแอน นี่ห้องหรือบ่อขยะเนี่ย เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตกใจและผิดหวัง แอนก้มหน้าลงต่ำ น้ำตาคลอเบ้า แอนอับอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี เจ๊ เจ๊คะ แอนขอโทษคะ แอนไม่ได้ตั้งใจ แอนพยายามแก้ตัว แต่เสียงของเธอมันช่างเบาหิว เจ๊สมศรีมองแอนด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สายตาที่เคยอ่อนโยนบัดนี้กลับเต็มไปด้วยความรังเกียจและความผิดหวัง นี่แอนปกปิดเรื่องนี้มาตลอดเลยเหรอ เจ๊เตือนแล้วนะ เจ๊สมศรีพูดเสียงแข็ง เดี๋ยวเจ๊จะเรียกช่างมาดูให้ แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแอนต้องรับผิดชอบเองนะ แล้วเรื่องนี้ เจ๊ก็คงต้องบอกดาวด้วยคำพูดของเจ๊สมศรีเหมือนฟ้าผ่านลูกกลางใจแอน ดาว เพื่อนสนิทของเธอจะต้องรู้ความจริง เธอจะมองหน้าเพื่อนยังไง และที่สำคัญที่สุด ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูวินล่ะ แอนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าเธอ
จริงเหรอเจ๊ ดาวอุทานเสียงหลง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจและไม่อยากเชื่อ เมื่อเจ๊สมศรีเล่าเรื่องสภาพห้องของแอนให้ฟัง ดาวรู้จักแอนมานานหลายปี แอนในสายตาของดาวคือสาวสวยสะอาด มีระเบียบเรียบร้อยมาโดยตลอด การจะจินตนาการว่าห้องของแอนจะอยู่ในสภาพแบบนั้น มันยากเกินกว่าที่ดาวจะรับไหว
จริงสิจ้าดาว ถ้าเจ๊ไม่เห็นกับตา เจ๊ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน กลิ่นนี่ตลบอบอวนไปหมดเลยอะสงสารช่างที่ต้องเข้าไปซ่อมห้องน้ำจริงๆ เจ๊สมศรีส่ายหน้าด้วยความเหนื่อยหน่าย เจ๊ถึงอยากให้ดาวช่วยไปคุยกับน้องแอนหน่อย เจ๊เป็นห่วง กลัวน้องเขาจะเครียดจนคิดสั้น ดาวรีบตรงไปหาแอนที่โรงงานทันที เธอพบแอนนั่งเงียบๆอยู่ที่มุมหนึ่งของโรงงาน ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ แอนที่เคยร่าเริงสดใส บัดนี้ดูเหมือนคนละคน แอน แกเป็นอะไรไปวะ ดาวนั่งลงข้างๆแอน แอนเงยหน้ามองดาว น้ำตาคลอเบ้า ดาว แกคงได้ยินเรื่องห้องฉันแล้วใช่ไหมะ ดาวพยักหน้าช้าๆเจ๊สมศรีเล่าให้ฟังแล้ว ทำไมแกถึงปล่อยให้ห้องเป็นแบบนั้นวะแอน ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่า แกจะเป็นคนแบบนี้ น้ำเสียงของดาวเจือความผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ยังคงมีความเป็นห่วงอยู่เต็มเปี่ยม แอนก้มหน้าลง ซบหน้ากับมือ ฉันขอโทษนะดาว ฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดี แอนเล่าเรื่องราวความรู้สึกกดดัน ที่เธอต้องรักษาสภาพภายนอกให้สมบูรณ์แบบตลอดเวลา เธอเหนื่อยล้าจากการที่ต้องสร้างภาพลักษณ์ ฉันไม่กล้าให้ใครรู้ความจริง ฉันกลัวทุกคนจะรังเกียจฉันโดยเฉพาะวิน แกต้องบอกวินนะแอน ก่อนที่เรื่องมันจะไปถึงหูเขาจากคนอื่น ดาวพูดอย่างจริงจัง ยิ่งแกปล่อยไว้นานเท่าไหร่ มันยิ่งแย่นะเว้ย ขณะที่วินที่พยายามติดต่อแอนไม่ได้มาตั้งแต่เมื่อคืน ก็รู้สึกถึงความผิดปกติ เขาโทรหาแอนหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่รับสาย สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจขับรถมาหาแอนที่หอพัก เมื่อมาถึงหน้าห้องแอน เขาก็ได้ยินเสียงเจ๊สมศรีกับแอนกำลังพูดคุยกันเรื่องห้องน้ำที่พัง และคำว่าสกปรก ขยะ ดังลอดออกมาจากประตูทำให้วินใจแป้ว วินยืนลังเลอยู่หน้าประตูพักหนึ่ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้โลกของวินหยุดหมุน ห้องของแอนที่เขาวาดฝันถึงมาตลอดเต็มไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูล กลิ่นเหม็นเน่าตีเข้าจมูกอย่างรุนแรงจนเขาต้องถอยหลังพรวด แอน นี่มันอะไรกัน วินถามเสียงสั่นเครือ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ผิดหวัง และเจ็บปวด แอนที่กำลังพูดคุยกับเจ๊สมศรีอยู่ หันมามองวิน เธอแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้นเมื่อเห็นสายตาของวินที่มองมายังเธอ วิน แอน แอนขอโทษค่ะ แอนพยายามจะเดินเข้าไปหาวิน แต่เขากลับถอยหลังหนี นี่คือสิ่งที่แอนปกปิดวินมาตลอดใช่ไหม นี่คือความจริงของแอนเหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา แอนหลอกวินมาตลอดเลยสินะ แอนไม่ใช่คนสะอาดอย่างที่วินคิด แอนไม่ใช่นางฟ้าของวิน คำพูดของวิน แทงทะลุหัวใจของแอน เธอรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง และเธออาจจะสูญเสียวินไปตลอดกาล
วินเดินออกจากห้องของแอนไปทันที โดยไม่ฟังคำอธิบายใด ๆ ทั้งสิ้น แอนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษขยะ น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอได้ยินเสียงรถของวินขับออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมๆ กับความหวังที่กำลังมลายหายไป เรื่องราวของแอนแพร่กระจายไปทั่วโรงงานอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง คำว่าแอนสกปรก ห้องแอนเหม็นเน่า กลายเป็นหัวข้อสนทนาหลักของทุกคนในโรงงาน แอนเดินไปที่ไหนก็มีแต่สายตาจับจ้องและเสียงซุบซิบนินทา เธอรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดที่ถูกประจานอยู่กลางลานสาธารณะ เห็นไหมแก นั่นแหละนางแอนคนสวย กลิ่นหอมๆที่แท้ก็สร้างภาพ ห้องอย่างกับรังหนู เหม็นจนจะอ้วกแตก เพื่อนร่วมงานที่เคยยิ้มแย้มทักทายเธอทุกวัน บัดนี้ต่างพากันหลบหน้าหลบตา บางคนถึงกับเดินหนีเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาใกล้ แอนรู้สึกเจ็บปวด ราวกับโดนมีดกรีดแทงซ้ำๆ ภาพลักษณ์ของนางฟ้าที่เธอสร้างมาตลอดหลายปี พังทลายลงในพริบตา แทนที่ด้วยภาพของหญิงสาวสกปรก โสโครก ที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ วันหนึ่ง แอนเดินเข้าไปในโรงอาหารเพื่อกินข้าวกลางวัน แต่เมื่อเธอหยิบถาดอาหารไปนั่งที่โต๊ะที่เคยนั่งประจำ โต๊ะนั้นก็ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งด้วย เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ พากันลุกหนีไปนั่งโต๊ะอื่น ทิ้งให้แอนนั่งอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจและเสียงหัวเราะเยาะคิกคัก สมน้ำหน้า ใครใช้ให้ทำตัวไม่สะอาดเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากโต๊ะข้างๆ แอนก้มหน้าลงต่ำ น้ำตาหยดลงบนจานข้าว เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกลงโทษอย่างสาหัสจากสังคม ดาว เพื่อนสนิทคนเดียวที่ยังอยู่ข้างเธอ พยายามเข้ามาปลอบใจ ไม่เป็นไรนะแอน อย่าไปฟังเสียงคนอื่นเลย พวกเขายังไม่เข้าใจแก แต่แอนรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความเข้าใจ เธอได้ทำลายความเชื่อใจของทุกคนลงแล้ว ความจริงที่น่ารังเกียจของเธอได้ถูกเปิดเผยออกมา และสังคมกำลังลงโทษเธออย่างรุนแรง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง และไม่รู้เลยว่าจะสามารถกลับมายืนหยัดได้อย่างไรอีกครั้ง
หลังจากเหตุการณ์ห้องน้ำระเบิด และเรื่องราวความสกปรกของห้องแอนถูกเปิดเผย ชีวิตของแอนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วินตัดขาดการติดต่อกับเธอโดยสิ้นเชิง ข้อความที่เธอส่งไปไม่เคยได้รับการอ่าน สายที่โทรไปไม่เคยได้รับการตอบรับ เขาหายไปจากชีวิตเธอราวกับไม่เคยมีตัวตน แอนเสียใจแทบขาดใจ เธอพยายามอ้อนวอน ขอโอกาส แต่ก็ไม่มีประโยชน์ วินคงรับไม่ได้จริงๆ กับความจริงที่ว่านางฟ้าของเขาเป็นเพียงภาพลวงตา ที่โรงงาน แอนกลายเป็นคนชายขอบ เธอถูกมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจและไม่ไว้วางใจ เพื่อนร่วมงานทุกคนตีตัวออกห่าง เธอถูกโยกย้ายแผนกไปอยู่แผนกที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใครมากนัก คำพูดเหยียดหยามยังคงดังตามหลอกหลอนเธอทุกวัน นี่น้องแอน เจ๊ขอคุยด้วยหน่อยนะ เสียงเจ๊สมศรีดังขึ้นอีกครั้งที่หน้าประตูห้องแอน คราวนี้สีหน้าของเจ๊สมศรีจริงจังและเด็ดขาดกว่าทุกครั้ง เจ๊ขอโทษนะน้องแอน แต่เจ๊คงต้องขอให้แอนย้ายออกไปภายในสิ้นเดือนนี้ คำพูดของเจ๊สมศรีเหมือนค้อนปอนทุบลงกลางใจแอน เธอตัวชาไปหมด ทำไมเหรอคะเจ๊ แอนถามเสียงแว่ว คือเรื่องของแอนมันทำให้หอพักเสียชื่อเสียงมากเลยนะน้องแอน คนเช่าห้องข้างๆเขาจะย้ายออกกันหมดแล้ว เจ๊จำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆ เจ๊สมศรีพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงความเสียใจ แต่ก็ชัดเจนว่าตัดสินใจแล้ว แอนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกโดดเดี่ยวจากทุกสิ่งทุกอย่าง เธอสูญเสียความรัก สูญเสียเพื่อน สูญเสียหน้าที่การงาน และกำลังจะสูญเสียที่อยู่อาศัย เธอทรุดตัวลงนั่งกลางห้องที่ยังคงสกปรกโสโครกอย่างเดิม น้ำตาไหลเป็นทาง เธอไม่เคยรู้สึกไร้ค่าและอ้างว้างมากเท่านี้มาก่อน เธอจ้องมองกองขยะที่รายล้อมอยู่รอบตัว สะท้อนภาพชีวิตที่ยุ่งเหยิงและไร้ระเบียบของเธอเอง เธอตระหนักได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือผลกรรมจากการกระทำของเธอเอง การที่เธอสร้างภาพลักษณ์จอมปลอม และละเลยความจริงที่น่ารังเกียจไว้ภายใน ได้นำพาหายนะมาสู่ชีวิตของเธอ เธอหนีความจริงมานานเกินไปแล้ว และตอนนี้ความจริงนั้นได้ไล่ตามมาเล่นงานเธอจนมุม ในความมืดมิดนั้น เธอเริ่มมองเห็นแสงสว่างจางๆ เธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่ผิดพลาดไปทั้งหมด เธอทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง เธอรู้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ชีวิตของเธอก็จะจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ไม่มีวันกลับมา เธอต้องยอมรับความผิดพลาด และเริ่มต้นแก้ไขมัน ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เสียงแอนพึมพำออกมาจากลำคอเบาๆ ฉันต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ฉันทำลงไป ถึงแม้จะรู้สึกเจ็บปวด แต่การเผชิญหน้ากับความจริงในวันนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แอนไม่เคยคิดจะทำมาก่อน
แอนใช้เวลาหลายวันในการทำความสะอาดห้องของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เธอต้องเผชิญหน้ากับกลิ่นเหม็น ความสกปรก และความขยะแขยงของตัวเองที่สะสมมานาน เธอสวมถุงมือ ใส่ผ้าปิดจมูก และลงมือเก็บขยะทีละชิ้น ล้างจานชามที่แห้งกรัง ขัดห้องน้ำที่ดำปี๋ ทุกครั้งที่หยิบขยะขึ้นมา แอนก็เหมือนได้หยิบเอาความผิดพลาดในอดีตของตัวเองขึ้นมาพิจารณา
เธอเริ่มจากห้องน้ำที่พัง เธอขัดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแทบจะถอดใจ แต่เธอก็นึกถึงสายตาผิดหวังของวิน เสียงตำหนิของเจ๊สมศรี และการถูกสังคมรังเกียจ ทำให้เธอมีแรงฮึดสู้ต่อ เมื่อห้องน้ำเริ่มสะอาดขึ้นทีละน้อย แอนก็รู้สึกถึงความหวังเล็กๆ ผุดขึ้นมาในใจ แอนขนขยะไปทิ้งหลายรอบจนเหนื่อยแทบหมดแรง แต่เมื่อห้องเริ่มโล่งขึ้น เริ่มมีพื้นที่ให้หายใจมากขึ้น เธอก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยพันธนาการบางอย่างออกจากตัว เมื่อสิ้นเดือนมาถึง แอนย้ายออกจากหอพักของเจ๊สมศรี เธอกล่าวคำขอโทษเจ๊สมศรีอีกครั้งจากใจจริง เจ๊สมศรีมองแอนด้วยสายตาที่อ่อนลงกว่าเดิมเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกน้องแอน ถือว่าเป็นบทเรียนนะ แอนย้ายไปอยู่หอพักใหม่ที่ไกลออกไป เธอตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่แห่งใหม่ โดยเริ่มจากห้องพักของตัวเอง เธอจัดข้าวของอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำความสะอาดห้องทุกวัน ไม่ปล่อยให้มีขยะหมักหมมอีกต่อไป เธอเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อพื้นที่ส่วนตัวของเธออย่างจริงจัง ที่ทำงาน แอนยังคงต้องเผชิญกับสายตาและคำซุบซิบอยู่บ้าง แต่เธอเลือกที่จะไม่ใส่ใจอีกต่อไป เธอตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด และพยายามปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเธอเอง วันหนึ่ง ดาวแวะมาเยี่ยมแอนที่หอพักใหม่ ดาวมองไปรอบๆห้องที่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยความแปลกใจ แกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะแอน ฉันดีใจนะที่แกเป็นแบบนี้ได้ แอนยิ้มบางๆ ฉันเรียนรู้แล้วดาว ว่าการสร้างภาพมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจกับตัวเอง และกับคนอื่น แอนรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เธอรู้ว่าการกอบกู้ความเชื่อใจที่พังทลายไปแล้วมันยาก แต่เธอเชื่อว่าถ้าเธอยังคงพยายามต่อไป สักวันหนึ่งเธอจะสามารถให้อภัยตัวเอง และก้าวผ่านบทเรียนอันเจ็บปวดนี้ไปได้ เรื่องราวของแอนจะเป็นเครื่องเตือนใจเสมอว่า ผลของการกระทำของเราไม่ว่าดีหรือร้าย ล้วนตามมาเสมอ และชีวิตจะดีขึ้นได้ด้วยการยอมรับความจริงและการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เอาล่ะครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวของความลับนางฟ้า ที่คุณแอนได้เผชิญไปเมื่อสักครู่นี้ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่จึ้งแต่จุกไปถึงใจเลยใช่ไหมล่ะครับ จากนางฟ้าตัวหอมฟุ้ง กลายเป็นสาวที่แบกรับความลับอันเน่าเฟะไว้คนเดียว สุดท้ายก็ต้องเจอกรรมจัดสรรจนชีวิตพลิกผันไปหมด เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่า บางทีไอ้การที่เราพยายามสร้างภาพภายนอกให้ดูดี เป๊ะปังอลังเวอร์แค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าภายในมันเละตุ้มเป๊ะ มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ ความจริงมันไม่มีทางถูกปิดได้ตลอดไปหรอกนะไม่วันใดก็วันหนึ่ง ความจริงมันจะโผล่ออกมาฟาดเราเต็มๆ เหมือนที่แอนโดนนี่แหละครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ ผลของการกระทำของเราเนี่ยมันจริงไม่เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหน การที่เราละเลยความสะอาด ละเลยความรับผิดชอบ หรือแม้แต่ละเลยความจริงใจกับตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเองทั้งหมดเลยแหละครับ วันนี้ผมจากช่องเรื่องเล่าผลกรรม ก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวของความลับนางฟ้าในวันนี้ จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้เราหันกลับมามองตัวเอง มาสำรวจชีวิตในทุกๆด้าน ทั้งภายนอกและภายใน ว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงต่อความจริงแล้วหรือยัง อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าผลกรรมของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ที่จะมาสะกิดใจและเตือนสติคุณผู้ฟัง ให้เตรียมรับมือกับผลกรรมที่อาจมาถึงตัวได้ทุกเมื่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ